เราช่วยให้คุณสบายใจด้วยข้อมูลที่แม่นยำไว้ใจได้ ให้ทุกการตัดสินใจมาจากข้อมูลที่เชื่อถือได้ ให้ทุกเส้นทางมีผู้ช่วยส่วนตัวคอยดูแล เพื่อความสุขที่มาจากความมั่นใจของคุณ ให้ทุกก้าว ให้ทุกความฝัน ให้ทุกช่วงเวลาในชีวิตเป็นอิสระจากความกังวล GeoHealth Better Your Life สุขภาพดี เริ่มต้นที่แอป Life Dee
และนี่แหละค่ะก็คือ GeoHealth Better Your Life สุขภาพดีเริ่มต้นที่แอป Life Dee ค่ะ นี่แหละค่ะก็ทำให้ทุกท่านนะคะได้เห็นว่าวันนี้นะคะแอปพลิเคชัน Life Dee ค่ะไม่ใช่เป็นเพียงแค่แอปพลิเคชันในการแจ้งเตือนเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังเปรียบเสมือนเป็นผู้ช่วยของเราค่ะ ที่จะทำให้ทุกๆท่านได้ปลดล็อกถึงความกังวลใจในหลาย ๆ เรื่อง ในการดำเนินชีวิตประจำวันอีกด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ก็ทำให้เราได้เห็นภาพจริงด้วยนะคะก็เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเองค่ะ ในชีวิตประจำวันอาจจะมีความกังวลในเรื่องเหล่านี้ แต่วันนี้เรามีตัวช่วยดี ๆ ให้กับทุกท่านแล้วค่ะ และสำหรับลำดับต่อไปนะคะดิฉันขอเรียนเชิญทุกท่านค่ะ เข้าสู่สู่ช่วงพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะ และในโอกาสนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านนายแพทย์ทิติแสวงธรรม รองอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ได้ให้เกียรติขึ้นกล่าวต้อนรับทุกท่านด้านบนเวทีค่ะ เรียนเชิญท่านค่ะ
ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์กรมหาชน ดรประกรณ์อาภาพันธ์ คณะผู้บริหาร และอาจารย์ยงยุทธ ผู้เข้าร่วมงานทุกท่านครับกับผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมในงานเปิดแถลงข่าว เปิดตัวแอปพลิเคชัน Life Dee เวอร์ชันสอง ภายใต้แนวคิด GeoHealth for Better Your Life ในวันนี้ ประเทศไทยกำลังเผชิญความท้าทายด้านสุขภาพที่มาจากการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องมลพิษทางอากาศ ภาวะร้อนจัด โรคไข้เลือดออก ซึ่งล้วนส่งผลกระทบต่อสุขภาพและคุณภาพชีวิตของประชาชนในโดยเฉพาะในกลุ่มเปราะบาง เช่นผู้สูงอายุ เด็กเล็ก และผู้ป่วยเรื้อรังต่างๆ แอปพลิเคชัน Life Dee จึงเป็นนวัตกรรมสำคัญที่นำเทคโนโลยีอวกาศ และภูมิสารสนเทศมาประยุกต์ใช้เพื่อการติดตามประเมิน แจ้งเตือนสถานการณ์ด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพได้อย่างสะดวกรวดเร็วและแม่นยำ ถือเป็นเครื่องมือที่ช่วยเสริมสร้างศักยภาพในการป้องกันเฝ้าระวังสุขภาพอย่างมีประสิทธิภาพ และสนับสนุนการจัดการด้านสาธารณสุขให้ตอบสนองต่อสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงที พร้อมทั้งรับมือสถานการณ์ในอนาคต กระผมในนามของกรมอนามัยขอขอบคุณ GISTDA ที่ได้เป็นศูนย์กลางในการขับเคลื่อนความร่วมมือกับพันธมิตรหลักได้แก่กรมควบคุมโรค กรมอุตุนิยมวิทยา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในทุกภาคส่วน ในการพัฒนาต่อยอดแอปพลิเคชัน Life Dee เพื่อสุขภาพที่ดีของประชาชน และเกิดทักษะสร้างความรอบรู้ในการดูแลตนเอง ครอบครัวและชุมชนต่อไป ขอเปิดงานแถลงข่าวเปิดตัวแอปพลิเคชัน Life Dee เวอร์ชัน สอง
ค่ะต้องกราบขอบพระคุณนะคะท่านนายแสวงธรรมรองอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเป็นอย่างสูงค่ะ และที่สำคัญนะคะวันนี้ค่ะ เพื่อเป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับงานของเราในวันนี้นะคะลำดับต่อไปค่ะดิฉันขอเรียนเชิญ ดรประกรณ์อาภาพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ และภูมิสารสนเทศ ได้ขึ้นกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะ ขอเรียนเชิญท่านค่ะ
ท่านรองอธิบดีกรมอนามัยท่านนายแพทย์ทิติแสวงธรรม ท่านผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุข เจ้าหน้าที่ GISTDA นะครับแขกผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมงานประชาสัมพันธ์การใช้แอปพลิเคชัน Life Dee เวอร์ชันสองนะครับภายใต้ธีม Geo Health นะครับ Better Your Life ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับของสองหน่วยของสองกระทรวงกระทรวงอวกับกระทรวง สาธารณสุขนะครับภายใต้กรมอนามัยแล้วก็ GISTDA นะครับรวมถึง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่น กรมอุตุนิยมวิทยานะครับที่ได้ร่วมกัน พัฒนาแอปพลิเคชันให้กับประชาชนส่วนหนึ่งคือเราพัฒนาแอป Life Dee มาปีที่แล้วมาแล้วปีนี้ยกระดับอัปเกรดขึ้นนะครับเป็น Life Dee เวอร์ชันสองนะครับซึ่งจะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนนะครับโดยเฉพาะยิ่งกลุ่มเปราะบางเป็นผู้สูงอายุเด็กเล็กผู้ป่วยเรื้อรัง ผ่านการใช้แอปพลิเคชัน Life Dee นะครับ ซึ่งอย่างที่เรียนนะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทางเรากับหน่วยงานนะได้ร่วมกันทำวิจัยพัฒนาเพื่อประยุกต์ใช้ ภูมิสารสนเทศนะครับข้อมูลจากพื้นที่นะไม่เป็นข้อมูลทางตำแหน่งต่างๆนะครับ มาใส่ในฟีเจอร์แตกต่างกับที่หลากหลายนะครับเช่นในการตรวจเช็คสุขภาพของตนเองแผนที่แสดงสถานบริการสุขภาพนะครับข้อมูลคุณภาพอากาศ ซึ่งสิ่งข้อมูลเหล่านี้เองนะครับมาช่วยให้เราชีวิตดีขึ้นนะครับคือที่น้องๆตั้งชื่อแอปว่า Life Dee ผมผมชอบคำนี้มากมันเป็น ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับก็เลยชีวิตที่ดีก็ต้องมีสุขภาพดีนะครับจริง GISTDA เราก็มีจริงๆมีเรามี นโยบายหนึ่งเรียกว่า healthy organization นะคือเรามองว่าถ้าเกิด เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีนะครับเป็น healthy เป็น healthy นะครับทำงานทำงานได้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะเพื่อประชาชนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีนะครับในการทำงานการใช้ชีวิตเนี่ยก็จะดีด้วยนะครับเราผมรู้สึกภาคภูมิใจนะครับที่สองหน่วยงานโดยเฉพาะยิ่งทาง GISTDA ได้มีโอกาสใช้ข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยเพื่อประโยชน์ของประชาชนผ่านร่วมมือกับทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยกรมอนามัยนะครับ ซึ่งในปีนี้นะครับเราจะพัฒนา Life Dee เวอร์ชันสองนะครับต่อจากเวอร์ชันแรก ที่เพิ่มขึ้นคืออะไรครับเรา เราจะเพิ่มขีดความสามารถใหม่ๆไม่เป็นการวิเคราะห์พื้นที่ที่จะเสี่ยงต่อโรคไข้เลือดออกนะครับ และการติดตามดัชนีความร้อนเพื่อแจ้งเตือนประชาชนนะครับแล้วก็ ซึ่งผมคิดว่าก็เป็นการนำข้อมูลที่สำคัญนะครับจากข้อมูลจากดาวเทียมนะครับแล้วก็ข้อมูลจาก จี ไอ เอส มาประยุกต์ใช้กับการสาธารณสุข โดยที่มีคำเรียกว่าเป็น GeoHealth นะครับ ซึ่ง Life Dee เวอร์ชันสองนี่ก็เชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพกับข้อมูลเชิงพื้นที่ได้อย่างครอบคลุมและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ผมมั่นใจว่าเวอร์ชันสองนี่เป็นระหว่างทางมันจะมีเวอร์ชันสาม สี่ ห้าไปเรื่อยแต่เราจะไม่เรียกเวอร์ชันสาม สี่ ห้าแล้วล่ะนะผมคิดว่าเราก็ทำพัฒนาไปเรื่อยแล้วก็ เพิ่มฟีเจอร์มากขึ้นให้กับประชาชนนะครับก็ต้องทำงานใกล้ชิดกับทางกรมอนามัยนำโดย ในอนาคตด้วยนะครับ ซึ่ง ในเวอร์ชันสองนี้นะครับเรายังให้ค้นหาค้นหาสถานที่สำคัญเช่นสถานบริการสาธารณสุข ค้นหาโรงแรมด้วยนะเราค้นหาร้านอาหารที่จอดรถ คือก็อาจจะหลายอย่างที่เกี่ยวข้องนะครับนอกจากจะ เรื่องสาธารณสุขแล้วก็มีข้อมูลอื่นที่เรามีอยู่ในเป็น พี โอ ไอ ที่มีอยู่แล้วมาใช้ด้วยนะครับเพื่อให้สามารถเข้าถึงได้อย่างสะดวกปลอดภัยนะครับ ท้ายสุดนี้นะครับในนาม GISTDA นะครับผมขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ตั้งแต่เริ่มให้ความร่วมมือร่วมกันนะครับและให้ความสนใจ และให้เกียรติเข้าร่วมงานประชาสัมพันธ์การใช้แอปพลิเคชัน Life Dee เวอร์ชันสองนะครับภายใต้ธีม Your Health for Better Your Life นะครับ ในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตท่านอยู่ด้านบนเวทีอีกสักครู่หนึ่งนะคะและต้องขอขอบพระคุณค่ะท่านดรปกรณ์อาภาพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศเป็นอย่างสูงนะคะซึ่งอย่างที่ท่านได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเราเชื่อว่าเวอร์ชันสองนี้เรียกว่าเวอร์ชันสองแต่ต่อไปเราจะพัฒนาอีกอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ต้องขอความกรุณากับอีกหลากหลายหน่วยงานนะคะที่เราจะได้ร่วมกันพัฒนาแอปพลิเคชัน Life Dee ไปด้วยกันค่ะ และสำหรับในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญท่านนายแพทย์ทิติแสวงธรรมค่ะรองอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขด้านบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการเปิดงานของเราอย่างเป็นทางการในช่วงเช้านี้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะต้องบอกว่ากิมมิคตรงกับแอปพลิเคชัน Life Dee เลยค่ะ ที่เรามุ่งหวังนะคะ อยากให้วิถีชีวิตของพวกเราประชาชนชาวไทยนะคะ หมดข้อกังวลใจ ได้ใช้ชีวิตที่ดี ได้ใช้ชีวิตอย่างง่ายและสบายมั่นใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งเดี๋ยวดิฉันจะขออนุญาตให้ทุกท่านนะคะ ได้นับถอยหลังพร้อมๆกันนะคะสำหรับการเปิดกิมมิคในครั้งนี้นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งกิมมิคนะคะที่เราอยากให้เรื่องราวไม่ดีนะคะเมฆหมอกเหล่านี้กับคุณภาพชีวิตที่ไม่ดีได้หายไปจากสุขภาพของคนไทย แล้ววันนี้ค่ะกับแอปพลิเคชัน Life Dee จะได้ตอบโจทย์กับทุกๆไลฟ์สไตล์อย่างแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามานับถอยหลังพร้อมๆกันค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ ขอเสียงปรบมือนะคะจากงานประจำปีทางการค่ะกับแอปพลิเคชัน Life Dee เวอร์ชันสองของเรานะคะและต้องขอขอบคุณนะคะกับทุกๆหน่วยงานค่ะ ที่ให้ความร่วมมือนะคะกับงานที่มุ่งหวังจะพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยของเรานะคะ ให้มีไลฟ์ดีสุขภาพที่ดีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปนั่นเองค่ะ กับแอปพลิเคชัน Life Dee นะคะ และงานดีๆของเรากับ Geo Health Better Your Life สุขภาพดี เริ่มต้นที่แอป Life Dee ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวทั้งสองท่านจะได้ถ่ายรูปอีกหนึ่งกิมมิคของเรานะคะ ที่อยากให้ภาพนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งภาพค่ะที่ให้พี่ๆสื่อมวลชนนะคะ ช่วยกันประชาสัมพันธ์ค่ะกับแอปพลิเคชันดีๆแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นฝีมือของคนไทยเองนะคะ กับหลากหลายหน่วยงานค่ะ ที่ร่วมมือร่วมใจกันอยากเห็นคุณภาพชีวิตของคนไทยดียิ่งขึ้นต่อๆไปค่ะ ถือได้ว่านะคะครั้งนี้อาจจะเป็นเพียงแค่ จุดเริ่มต้นนะคะที่เราได้เริ่มการพัฒนามาแล้วและเชื่อว่าค่ะสำหรับแอปพลิเคชัน Life Dee นี้นะคะ ในอนาคตต่อไปนะคะเราก็จะมีทั้งฟีเจอร์ แล้วก็รวมถึงนะคะ เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพของคนไทยนะคะในแง่มุมต่างๆ มากขึ้นครบจบในแอปเดียวอีกด้วยค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะทางด้านหน้า ภาพนี้นะคะอยากให้พี่สื่อมวลชนนะคะเก็บภาพสำคัญนี้ค่ะ เพราะว่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่แอป Life Dee ของเราค่ะ เราก็อยากให้ภาพนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งภาพในการตอกย้ำแล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์นะคะให้กับประชาชนทั่วๆไปที่อาจยังไม่ทราบนะคะว่าวันนี้จริงๆเรามีแอปพลิเคชันดีๆแบบนี้ในการเอื้ออำนวยความสะดวกนะคะในการใช้ชีวิตให้ง่ายขึ้นแล้วก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ค่ะและนอกจากนี้นะคะที่ฉันขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านผู้บริหารที่มีรายนามดังต่อไปนี้นะคะด้านบนเวทีเพื่อถ่ายภาพนะคะร่วมกับท่านประธานในพิธีของเราอีกสักนิดนึงนะคะ ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะคุณการดาวศรีลิปปาคมรองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศค่ะ ดร.ประกรณ์เพชรประยูรผู้อำนวยการสำนักพัฒนานวัตกรรมภูมิสารสนเทศสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศค่ะ ดร.ชนิกาสุวัฒนวิจิตรนักภูมิสนเทศสำนักงานชำนาญการพิเศษสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศค่ะ คุณนยนาใช้เพียงวงศ์ผู้อำนวยกองประเมินผลกระทบสุขภาพกรมอนามัย ค่ะและขออนุญาตเรียนเชิญค่ะท่านผู้บริหารจากกรมอนามัยค่ะ ค่ะและภาพนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งภาพค่ะสำหรับ หน่วยงานต่างๆนะคะที่วันนี้นะคะได้ร่วมมือร่วมใจกันค่ะในการพัฒนาแอปพลิเคชัน Life Dee นะคะให้มีฟังก์ชันครบในการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะความเป็นอยู่ของประชาชนชาวไทยค่ะ ค่ะ ก็เป็นภาพของความร่วมมือนะคะสำหรับสุขภาพดีเราเริ่มต้นกันง่ายๆนะคะกับแอปพลิเคชัน Life Dee ค่ะ เดี๋ยวขอเสียงปรบมือนะคะจากผู้บริหารของเราทุกท่านอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ กับความร่วมมือและความมุ่งหวังที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตคนไทยของเราค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตทางสื่อมวลชนทางด้านหลังด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้เรายังจะมีอีกหนึ่งช็อตสำคัญเดี๋ยวทุกท่านในห้องจะได้ถ่ายไปด้วยกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตทุกท่านด้านบนเวทีด้านหลังด้านด้านล่างสักนิดนึงค่ะเดี๋ยวจะมีถ่ายเซลฟี่ลงมาผู้ร่วมงานของเรานะคะเดี๋ยวขออนุญาตด้านหน้าสักนิดนึงนะคะ เรายังจะมีเซลฟี่อีกหนึ่งช็อต นะคะ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวทุกท่านในห้องหาอยากเห็นก็ยกไม้ยกมือนะคะจะได้จะได้รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้มาแล้วนะคะตรงงานของเราในวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญค่ะท่านผู้บริหารของเราทุกท่านทางด้านหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวตากล้องของเราจะถ่ายภาพลงไปนะคะเป็นเซลฟี่เป็นภาพกว้างที่จะได้เห็นทุกท่านด้วยนะคะด้านหลังขาถ้าอยากเห็นลุกขึ้นได้โบกมือโบกไม้โบกมือกันได้นะคะวันนี้เรามีความสุขร่วมกันนะคะกับแอปพลิเคชันดีๆค่ะที่เราจะได้ใช้ประโยชน์นะคะจากแอป Life Dee เวอร์ชัน สอง นี้ไปด้วยกัน นะคะหรือถ้าใครไม่ลุกไม่เป็นไรเอาแบบว่ายกมือได้นะคะเผื่อภาพเผื่อภาพออกมาจะได้รู้ว่าอยู่ตรงนี้ค่ะ ค่ะพี่ตากล้องพร้อมแล้วให้สัญญาณสักนิดนึงนะคะ พร้อมนะคะถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งค่ะมีเสียงสักเล็กน้อยไหมคะหนึ่งสองสามเย้ เบาๆเขินๆอุ้ยด้านหลังน่ารักขอบคุณค่ะเสียงดีมากด้านหลัง อีกสักรอบหนึ่งนะคะขออนุญาตนะคะ สามสองหนึ่งค่ะ ชอบเสียงข้างหลังมากขอบคุณค่ะ energy นี้ ครบเรียบร้อยไหมคะ มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ขอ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 อนุญาตขออภัยค่ะกำลังกำลังนั่งกันเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวขออีกรอบเอาแบบว่าสุดท้ายเต็มเสียงเต็มที่กับแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันดีๆของเรา Life Dee ค่ะหนึ่งสองสาม เออเสียงดังขึ้นขอบคุณมากๆค่ะ ด้านหน้าอาจจะยังเขินๆไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยๆเสียงตามไปพร้อมๆกันนะคะขอบคุณมากๆนะคะและขอขอบพระคุณผู้บริหารของเราทุกๆท่านด้วยเช่นเดียวกันนะคะนี่แหละค่ะสำหรับแอปพลิเคชัน Life Dee ของเรานะคะวันนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการค่ะกับ GeoHealth Better Your Life สุขภาพดีเริ่มต้นที่แอป Life Dee ค่ะซึ่งวันนี้นะคะถือได้ว่าเป็นก้าวแรกนะคะของพวกเราทุกคนที่จะได้มีแอปพลิเคชันดีๆแบบนี้ในการ